เทศกาล Harvest หรือว่าช่วงเวลาเก็บเกี่ยวนะคะ ช่วงเดือนกันยายนของทุกๆปีเนี่ย เจ้าของไร่องุ่นเนี่ยเขาก็จะเกณฑ์คนแถวๆนี้นะคะ มาช่วยกันทำงาน เก็บเกี่ยวองุ่นเพื่อที่จะเอาไปทำไวน์นั่นเองค่ะ วันนี้ใหม่กับสามีเลยถือโอกาสอาสามาช่วยเขาเก็บองุ่นค่ะ นี่ก็เป็นครั้งแรกของใหม่เลยนะคะ ที่มาเห็นการทำไวน์แบบ original แบบที่สมัยก่อนเขาทำกัน เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยจะไม่ได้มีวิวัฒนาการอะไรมากมาย หรือว่าเทคโนโลยีอะไรมากมายนะคะ จะเน้นไปที่การลงแรงของเรามากกว่า มันอาจจะไม่ได้ดูถูกสุขลักษณะอนามัยอะไรมากมายนะคะ แต่ว่านี่ก็คือวิถีชาวบ้านจริงๆค่ะ สิ่งที่ทำให้ใหม่ประทับใจมากวันนี้ก็คือทุกคนที่มาช่วยงานเนี่ยเขามากันด้วยความเต็มใจนะคะ ไม่ได้ถูกจ้างมา ซึ่งบางทีความมีน้ำใจเนี่ยก็หาได้ยากมากเลยนะคะ ในสมัยนี้ พอทำงานเสร็จกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องใช่ไหมคะ เจ้าของไร่องุ่นเขาก็เตรียมกับข้าวมา เพื่อเป็นการขอบคุณทุกคนที่มาช่วยงานในวันนี้ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆของวันนี้ที่ใหม่กับสามีเนี่ยมีความสุขมากๆ แล้วก็อยากจะมาทำแบบนี้ทุกปีเลย